ส่วน นายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เปิดเผยพระราชบัณฑูรของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับ รับสั่งให้ดูแลประชาชนนะครับที่เดินทางเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยขณะเดียวกันก็พูดถึงการสืบราชสันติวงศ์ครับว่าให้เป็นไปตามกฎมณเฑียรบาลและจารีตประเพณีนะครับซึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีครับว่าได้มีขอไปครับว่าเรามีโอกาสได้พบกันในช่วงเวลาที่พวกเราอยู่ในช่วงของความทุกโศกเศร้าโศกเสียใจก็อยากให้เอาความโศกเสียใจเหล่านี้เป็นพลังให้ประเทศไทยและคนไทยขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับ ซึ่งนายกก็กล่าวขอบคุณบรรดาข้าราชการตำรวจทหารพลเรือนและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่ถวายพระเกียรติยศให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและช่วยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเป็นอย่างดี นอกจากนี้ครับพลเอกประยุทธ์ก็ยังได้กล่าวถึงตามที่มีพระราชบัณฑูรจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารให้ดูแลประชาชนไม่ให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องความปลอดภัยการเดินทางสุขภาพอนามัยอาหารการกินและที่พัก
ค่ะ
ในเรื่องของที่พักนะครับนายกบอกว่าคงต้องมีแผนการเตรียมการในระยะต่อไปหลังจากที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าทูลละอองขอไปครับได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมนี้นะครับก็ต้องเตรียมการรองรับด้วยว่าประชาชนจะมาได้เท่าไหร่และสามารถรับได้เท่าไหร่ต้องหาที่พักที่กินให้ด้วยซึ่งขณะนี้กำลังวางแผนร่วมกันระหว่างฝ่ายในกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาลซึ่งรัฐบาลได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของพระราชพิธีในเรื่องของกิจกรรมจะได้ไม่เกิดความสับสนซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นผู้บัญชาการสตส.ด้วยตำแหน่งครับ
นายกยังกล่าวขอความร่วมมือไปยังสื่อโทรทัศน์และวิทยุด้วยนะคะว่าในช่วงเวลา 30 วันจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ให้เน้นเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจอาจจะมีการสัมภาษณ์ความรู้สึกประสบการณ์ที่ประทับใจให้ถ่ายทอดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยพร้อมกันในช่วงเสด็จพระราชดำเนินในช่วงที่พ้นเวลาเหล่านั้นไปแล้วอาจจะมีรายการปกติได้บ้างแต่ก็ควรพิจารณาถึงความเหมาะสมนอกจากนี้นะคะนายกยังได้พูดถึงการจัดงานบันเทิงต่างๆว่าในช่วง 30 วันแรกขอให้ดูเรื่องของความเหมาะสมเป็นหลักส่วนงานมงคลสมรสงานลอยกระทงงานบำเพ็ญกุศลหรือว่าศาสนกิจตามประเพณีสามารถจัดขึ้นได้งานเลี้ยงหรือว่าชุมนุมสังสรรค์ที่ทำในอาคารเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มซึ่งได้มีการจัดเตรียมไว้แล้วเช่นเรื่องของการต้อนรับนักท่องเที่ยวก็ให้จัดได้ตามความเหมาะสมโดยถือความรู้สึกของประชาชนเป็นหลัก ขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปตรวจตราการเผยแพร่ภาพหรือว่าข้อความที่เข้าข่ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือไปกระทบต่อความมั่นคงของชาติรวมไปถึงการยุยงให้เกิดความแตกแยกเป็นสิ่งที่สะเทือนจิตใจของชาวไทยในยามนี้และที่สำคัญนะคะนายกขอความร่วมมือมายังประชาชนอย่าไปเผยแพร่ภาพหรือข้อความต่อไปอันขาดเพราะว่านอกจากเป็นการเหยียบย่ำจิตใจคนไทยยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องการสืบราชสันติวงศ์นั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกฎมณเฑียรบาลและจารีตประเพณีครับขอทุกคนทั้งในและต่างประเทศอย่าได้มีความสงสัยและกังวลซึ่งขณะนี้มีความชัดเจนแล้วว่าเมื่อพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผ่านพ้นในช่วง7วัน15วันไปสักระยะหนึ่งน่าจะได้เวลาอันสมควรที่จะดำเนินการตามรัฐธรรมนูญในมาตรา 23 ซึ่งในระหว่างนี้ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์จะได้ปฏิบัติหน้าที่ไปพลางก่อนในส่วนเท่าที่จำเป็นครับ
ก็ขอทุกคนนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่าได้มีความกังวลใดๆ หรือสงสัยใดๆในเมื่อขณะนี้มีความชัดเจนแล้วว่า เมื่อพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลผ่านพ้นช่วงเวลา7วัน15วันไประยะหนึ่ง นะครับก็น่าจะได้เวลาสมควรที่จะต้องดำเนินการ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 23 ต่อไปนะครับก็คือขั้นตอน นะครับในเรื่องของการที่ต้องรัฐบาล นำไปยังสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเพื่อมีมติตามรัฐธรรมนูญ ระหว่างนี้ตามกฎหมายหรือตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้แล้วว่า ก็มีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปวันที่ไปพลางก่อนนะครับไปพลางก่อนนะเดี๋ยวจะไปเข้าใจกันผิดอีกนะครับในส่วนเฉพาะเท่าที่จำเป็น
พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงการเตรียมการเกี่ยวกับการสร้างพระเมรุโดยขอพระราชวินิจฉัยจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งก็ได้มอบหมายให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพิจารณาและให้ส่วนราชการอื่นๆเตรียมความพร้อมในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมถึงกระทรวงมหาดไทยตอนนี้สั่งการให้ทางสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเตรียมการแต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องการจัดพิธีทั้งหมด ส่วนเรื่องของการแสดงความจำนงของการมีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายกำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาร่วมกันระหว่างสำนักพระราชวังรัฐบาลที่ต้องประสานงานกันว่าขั้นตอนไหนเวลาไหนที่จะเหมาะสม นายกยังพูดถึงเรื่องของการใช้คำว่ามหาราชด้วยนะคะโดยบอกว่าเรื่องนี้เป็นกฎหมายเป็นเรื่องของรัฐบาลและประชาชนจะต้องทำถวายพระองค์ท่านซึ่งรัฐบาลก็อยู่ในขั้นตอนตรงนี้อยู่แล้วค่ะ